สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรอีกแล้วนะครับวันนี้แอดมินนะครับจะพามาชมรถเก๋งห้าประตูนะครับเป็น TOYOTA Yaris นะครับคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง TRD Sport นะครับ อ่าหล่อๆดุๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้มาในโทนสีส้มนะครับ เดี๋ยวเรามาชมไฟหน้าของรถคันนี้กันก่อนนะครับ ไฟ รถคันนี้นะครับเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับ ไฟเลี้ยวในโคมนะครับ ดีไซน์ของไฟหน้านะครับก็จะยาวมาตั้งแต่ด้านข้างครับมาจนถึงสุด ตรงกลาง ด้านหน้าตรงนี้นะครับ กระจังด้านหน้านะครับจะเป็นสีดำนะครับตรงกลางจะมีโลโก้ของ Toyota มาให้นะครับ แล้วก็ มี สลักคำว่า TRD Sport มาด้วยนะครับบ่งบอกว่าคันนี้นะครับเป็นชุดแต่งของ TRD Sport นั่นเองนะครับ ด้านล่างนะครับจะมีไฟตัดหมอกมาให้ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับมาพร้อมกับ ไฟ Daylight ตรงกลางนะครับ ตรงสเกิร์ตตรงนี้นะครับจะมีไฟ Daylight มาให้ด้วยนะครับด้านล่างก็จะเป็น สีเงินนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปชมกันต่อ ด้านข้างของตัวรถกันนะครับ มาต่อกันที่ล้อแม็กกันนะครับคันนี้เป็น เปลี่ยนล้อแม็กมาให้นะครับเป็นล้อแม็กขนาดสิบห้านิ้วนะครับอ่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่าล้อแม็กคันนี้นะครับจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็จะมี อ่าการออกแบบมาให้เป็นเส้นสีเงินตรงก้านแบบนี้นะครับ มาต่อกันที่อ่าด้านล่างตรงนี้นะครับก็ติด ชุดแต่งสเกิร์ตมาให้ด้วยนะครับเป็นของ TRD เช่นเดียวกันนะครับเป็นชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ กระจกมองข้างครับจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับแต่ว่าจะมีสีดำ ตัดตรงนี้นะครับทำให้รถของเรานะครับดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นคิ้วกันสาดมาให้นะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นของชุดแต่งเช่นเดียวกันนะครับมีมาให้ทั้งสองฝั่งนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัดกับสีตัวรถได้ดีมากนะครับ สำหรับด้านบนของตัวรถนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่โซนด้านท้ายนะครับโซนด้านท้ายนะครับสำหรับไฟท้ายนะครับจะยาวมาตั้งแต่ด้านข้างของตัวรถนะครับอ่า จะดีไซน์ออกแบบมาได้สวยมากๆครับจะมีอ่า แยกออกมาตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับไฟเบรกนะครับไฟเบรกคันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับมีไฟเลี้ยว ไฟถอยมาให้ในตัวโคมเลยนะครับอ่าตรงนี้นะครับก็จะบอกเป็นชื่อรุ่นนะครับเป็นยาริสนั่นเองนะครับ สำหรับกระจก หลังนะครับจะมีเส้นไล่ฝ้ามาให้นะครับมาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็จะมี สปอยเลอร์เล็กๆยื่นออกมาให้ด้วยนะครับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับทำให้รถเรานะครับดูเต็มดูแน่นมากกว่าเดิมนะครับอ่า อ่าสำหรับด้านล่างตรงนี้นะครับอ่าจะเป็นชุดแต่งของ ที อาร์ ดี เช่นเดียวกันนะครับมาพร้อมกับไฟทับทิมสองฝั่งเลยนะครับ อ่าตรง ประตูที่ห้านะครับหรือว่าประตูช่องเก็บของของเรานะครับจะมี อ่าสัญลักษณ์ตรงนี้ด้วยนะครับเป็น เป็นสัญลักษณ์ของชุดแต่งนั่นเองนะครับ ที อาร์ ดี Sport ตรงนี้นะครับตรงกลางก็จะมีโลโก้ Toyota มาให้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะเปิด ประตูตรงนี้ให้ดูนะครับ สำหรับช่องตรงนี้นะครับถือว่ากว้างมากๆนะครับอ่า แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างมาให้ตรงนี้ด้วยนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับจะมียางอะไหล่มาให้นะครับเป็นยางอะไหล่เดิมจากโรงงานนะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์เปลี่ยนยางนะครับมาให้ตรงนี้นะครับ สำหรับด้านหลังนะครับถือว่ากว้างมากๆนะครับแล้วก็จะมี ที่วางของมาให้ตรงนี้ด้วยนะครับ จะเป็นฝาปิด ก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมภายในตัวรถกันต่อนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปชมภายในตัวรถนะครับแอดมินอยากให้ดูประตู ฝั่งคนขับกันก่อนนะครับ ถือว่าดีไซน์ออกแบบมาได้สวยมากๆนะครับมีสีส้มนะครับของตัวรถนะครับจะเป็นลายตารางมานะครับตัดกับสีดำของประตูรถนะครับ ตรงที่พักแขนนะครับ จะมีที่ลดกระจกมาให้นะครับทั้งสี่ด้านเลยนะครับมาพร้อมกับที่ล็อกกระจกที่ล็อกประตูปลดล็อกประตูนะครับมาให้ครบนะครับ มีช่องเก็บของด้วยนะครับด้านหน้าช่องเก็บของก็จะเป็นลำโพงของตัวรถนะครับ ถือว่าออกแบบมาได้สวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อนะครับ สำหรับด้านล่างพวงมาลัยฝั่งขวามือนะครับจะเป็นที่ปรับกระจกมาให้นะครับแยกซ้ายขวามาให้นะครับปรับได้สี่ทิศทางนะครับตามลูกศรเลยนะครับขึ้นมาอีกนะครับจะเป็น ช่องแอร์นะครับ แล้วก็จะเป็นช่องเก็บแก้วน้ำได้ด้วยนะครับ ดึงออกมานะครับก็จะเป็นช่องเก็บแก้วน้ำได้ด้วยนะครับ สำหรับช่องแอร์นะครับก็จะมี ลายตรงนี้นะครับเป็นลายขาเอาไหม สำหรับ ด้านข้างช่องแอร์นะครับก็จะมีลาย Kevlar คาร์บอนมาให้นะครับเป็นสีส้มตัดกับสีดำนะครับ ช่องแอร์นะครับก็สามารถปรับได้นะครับ หมุนได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปในตัวรถเลยครับ สำหรับหน้าปัดคันนี้นะครับ จะแยกออกมาเป็นสามส่วนหลักๆนะครับ จะดีไซน์ออกแบบมาให้เป็นวงกลมนะครับ วงกลมส่วนแรกนะครับ จะเป็นบอกวัดรอบเครื่องนะครับ มาตรงกลางนะครับ จะเป็น บอกความเร็วของเราที่เราขับอยู่นะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ บอกเวลาบอกเลขไมล์นะครับ แล้วก็บอกเกียร์ที่เราเข้าอยู่นะครับ มาที่ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ แสดงสถานะของรถต่างๆนะครับ จะอยู่ ด้านขวามือนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ ก็ถือว่ากว้างมากๆครับ ออกแบบตกแต่งมาให้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมี ลายเคปล่าสีส้มดำนะครับ ตัดอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับ ด้านข้างคนขับนะครับ ก็จะมีช่องแอร์มาให้นะครับ ดีไซน์ออกแบบมาให้เหมือนกันเลยนะครับสำหรับ ฝั่งคนขับแล้วก็ด้านข้างคนขับนะครับ สำหรับประตูด้านข้างคนขับนะครับ ก็จะดีไซน์ออกแบบมาให้เหมือนกันกับด้านคนขับเลยนะครับ จะแตกต่างกันที่ ไม่มี ปุ่มล็อกรถนะครับ แล้วก็ปรับกระจกรถสี่ด้านนะครับ ไม่มีมาให้นะครับ จะมีมาให้แค่ด้านเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คอนโซลด้านหน้านะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นพลาสติกสีดำนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ ตรงกลางก็จะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะครับ หรือว่าหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ควบคุมเครื่องเล่นเสียงระบบต่างๆของรถได้นะครับ สามารถรับสายวางสายโทรศัพท์เชื่อมต่อกับ โทรศัพท์ได้เลยนะครับ Apple CarPlay นะครับ Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับ สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ สามารถเลือกโหมดได้ตามนี้เลยนะครับ ฟังก์ชันก็จะมีมาให้ ตามหน้าจอเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าจอ อของรถคันนี้นะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับ จะเป็นช่องแอร์มาให้นะครับ จะดีไซน์มาให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ สามารถปรับทิศทางของแอร์ได้นะครับ ตรงกลางนะครับจะเป็นปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ สามารถเปิดใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับสำหรับพวงมาลัยคันนี้นะครับ เป็นพวงมาลัยแบบธรรมดานะครับ ยังไม่ใช่พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ เป็นพวงมาลัย สามก้านนะครับถือว่าดีไซน์ออกแบบมาได้สวยมากๆนะครับ จะมีโลโก้ของ Toyota มาให้ตรงกลางด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น ทำไม สำหรับด้านหลังพวงมาลัยนะครับ ด้านขวามือนะครับ จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ เปิดไฟ รถนะครับ ไฟหรี่นะครับไฟ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ ยังใช้งานได้ปกตินะครับปรับเร็วนะครับ ปรับช้านะครับปรับได้ปกตินะครับอ่า เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ระบบแอร์กันนะครับระบบแอร์นะครับเราจะแยกออกมาเป็นสามส่วนหลักๆนะครับส่วนแรกนะครับ อ่าตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มปรับทิศทางของแอร์นะครับอยากให้แอร์ออกตรงไหนนะครับสามารถปรับได้ตรงนี้เลยนะครับตรงกลางนะครับจะเป็นปุ่มเปิดปิดแอร์นะครับ อ่าหมุนมาตรงเลขศูนย์นะครับก็คือปิดแอร์นะครับ อ่าต่อมาก็จะเป็นความแรงของแอร์นะครับมีถึงสี่ระดับกันเลยทีเดียวนะครับ อ่าถัดมาอีกนะครับจะเป็นความเย็นของแอร์นะครับหรือว่าอุณหภูมิของแอร์นะครับสามารถปิดได้นะครับอ่าสามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ สำหรับด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นช่องอ่า ใส่ของเล็กๆมาให้นะครับมาพร้อมกับ ที่จุดบุหรี่ด้วยนะครับตรงนี้นะครับ สำหรับระบบเกียร์นะครับระบบเกียร์เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับคันนี้สำหรับด้านขวามือของเกียร์นะครับตรงนี้นะครับจะบอก สัญลักษณ์ของเกียร์มาให้นะครับว่าเราเข้าเกียร์ไหนตอนนี้นะครับจะเรียงลำดับตามนี้เลยนะครับ P R N D นะครับแล้วก็ B นะครับตามลำดับนี้เลยนะครับ ต่อมาตรงนี้นะครับจะเป็นเบรกมือนะครับเบรกมือคันนี้ยังเป็นเบรกมือแบบธรรมดาอยู่นะครับเป็นแบบดึงอ่า ถือว่ายังใช้งานได้ปกตินะครับ ก็จะมีช่องวางแก้วน้ำมาให้นะครับตรงนี้นะครับ สำหรับเบาะคันนี้นะครับฝั่งด้านหน้านะครับอ่าจะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับตัดกับหนังสีส้มนะครับตรงกลางตรงนี้นะครับ จะสลักคำว่า TRD Sport มาให้ด้วยนะครับ สำหรับตรงกลางเบาะนะครับจะมีอ่า จุดจุดแบบนี้นะครับทำให้เวลาเรานั่งนะครับระบายอากาศได้ดีนะครับทำให้ นั่งแล้วไม่รู้สึกร้อนนะครับ ตรงขอบตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นหนังเช่นเดียวกันนะครับเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ สำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็ดีไซน์เบาะออกแบบมาให้เหมือนกันกับด้านหน้านะครับจะเป็นสีดำตัดกับสีส้มนะครับ มาพร้อมกับเข็มขัดนิรภัยครบเลยนะครับสำหรับด้านหลังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภายในของตัวรถอ่า TOYOTA Yaris คันนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมห้องเครื่องกันนะครับ สำหรับภายในห้องเครื่องคันนี้นะครับถือว่าสภาพยังดีอยู่นะครับอ่าเป็นเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานนะครับ มีฝาครอบเครื่องมาให้นะครับเม็ดอาร์คนะครับยังชัดเจนนะครับหัวน็อตไม่เคยขยับนะครับอ่า เป็นเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตรงฝากระโปรงนะครับก็ยังมีเม็ดอาร์คอยู่ชัดเจนนะครับอ่า รถทางบริษัทเรานะครับเป็นไมล์แท้ทุกคันนะครับไม่มีกอไม้นะครับไม่มีพลิกคว่ำชนหนักไฟไหม้จมน้ำนะครับไม่มีนะครับเป็นรถมือสองสภาพดีนะครับ อ่า หากพี่ๆท่านใดนะครับมองหารถใช้งานนะครับรถมือสองสภาพดีนะครับอ่ารถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะครับต้องมาที่ประเสริฐผลสกลนครของเราเลยนะครับหากพี่ๆท่านใด อยากมาชมตัวรถนะครับก็สามารถเข้ามาชมได้บริษัทเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ